สวัสดีครับ มื้อนี้ครับมาหาเห็ดปวก สาวอ๋อมมาหาเห็ดปวก ไปได้บ่ล่ะเฮ้ย
ชีวิตเพื่อใส่ คือหลังเพื่อน
สิได้นำเขาบ่ล่ะ เบิ่งดูเลิกตลาดมามาหาเห็ดปวก เบิ่งดูล่ะ เฮ้ยมีบ่โอ้โห นี่ เปิดเบิ่งดู เอาเก็บมาเบิ่ง เออโอ้พุ่น มาเบิ่งก่อนน่ะ
หนักหนักหนัก คุณนะคุณนะมันออกถึงเรื่องของคุณ
อืม อืม เบิ่งทางพี่ ฮัดระวังเหยียบ
เดี๋ยว
นี่เป็นเวิ้งเลย
โอ้ยหนาวเลยนะ
ฮัดอันนี้คืองามเลย
ใช่ได้ไหนเห็นมือนี่เนาะ
พูนข้างในพูนก็แม่น พูน ฮัด
คุณนะออก
นี่ พูน พูนเข้าไปในป่าพูน มาเก็บเก็บเก็บเพิ่น
เดี๋ยวไปสิกินให้ก็ได้
ได้ได้ได้หลายบ่ ปาด
มาจากตลาดอาบน้ำท่านได้แล้ว
ปาด คุ้มแล้วบ่เฮ้ยมื้อนี้ มาเบิ่งใหม่กันน่ะ
คุ้มเลยจ้ะ
ปาดโธ่
มาจากตลาดพอดีอาบน้ำเฝ้าเรียนมาเลย เราตีน เฮ็ด ได้เครื่องถังนี่ล่ะ ได้เกือบสองโลอยู่จ้ะ เราบัดนี้เก็บแล้วล่ะ แกงมื้อแลง หากินเยอะ เห็ดปวกหลังเฮือน ออกเจาะ